สาม เคล็ดลับแก้ปัญหาฝ้าผิวพังจากสารแบบอยู่หมัด หลายเคสนะคะที่มาปรึกษาเราว่าผิวหน้าพัง ผิวหน้าติดสารมาเป็นฝ้าเพียบ ฝ้าลึกฝ้าถาวรจะทำอย่างไรบ้าง ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับเอาแบบอยู่หมัดเลยให้ฝ้าอยู่หมัด กับเคล็ดลับแรกนะคะ นั่นก็คือต้องตัดวงจรจากพวกครีมมีสาร ครีมขาวไวใสเร็วต่างๆค่ะเพราะว่าคือหนึ่งประเด็นเลยที่ทำให้ผิวคุณเนี่ยติดสาร ผิวบาง ไวต่อแสง มันก็จะวนเป็นวงจรเลย ว่าพอรักษาหน้าดีมา คุณไปเจอครีมที่มันขาวไวใสเร็ว โดนใจ ได้ใจแล้วแบบเออมันขาวไวนะ ทันใจเรา มันก็ไปติดลูปเลยว่าให้ผิวเราบาง พอออกไปเจอแดด ผิวหน้าก็คล้ำไว ฝ้าขึ้นไว กลายเป็นฝ้าถาวร สิ่งที่เราจะตัดได้นะคะ ให้เราทำความเข้าใจว่าไม่มีครีมชนิดไหนที่ทำให้ผิวเราเนี่ยขาวเป็นกระดาษ หรือว่าพลิกเลย ใช้เนี่ยเพียงแค่วันเดียว สามวัน เจ็ดวันขาวทันที ไม่มีนะคะ มีแต่ว่าถ้าเป็นสารสกัดธรรมชาติแบบปลอดภัย ต้องให้เวลากับมัน ค่อยๆเป็นค่อยไป เพราะว่ามันต้องใช้เวลาค่ะ ผิวคนเราประมาณ ยี่สิบแปด วันถึงจะผลัดเซลล์ผิวใหม่ ดังนั้นไม่เร่งไว ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความอดทน ใจร้อน เร่งไว มันก็จะตกหลุมพรางนะคะ ไปเจอวงจรครีมมีสาร เพราะว่ามันทันใจกว่า ใช้แล้วขาวปุ๊บปั๊บเลย แต่ผลของมันหน้าพังระยะยาว แบบนี้ไม่โอเคนะคะ ยิ่งใครเนี่ยมีอายุค่อนข้างจะมาก พอเจอครีมมีสารมา ผิวหน้าฟื้นฟูไม่เร็ว มันก็จะกลายเป็นผิวพังอ่าต้องบอกว่าผิวพังเยอะนาน แล้วก็รักษายาก ดูแลยาก ฟื้นฟูยาก อายุ สี่สิบ บวก มันไม่เหมือนคนวัย สิบแปด สิบเก้า หรือ ยี่สิบ อย่างนั้นนะคะ ดังนั้นเราต้องระวังตัว อ่า ถ้าเกิดว่าดูแลอย่างดีก็คือทำความสะอาดผิวให้สะอาด ไม่ใช้ครีมมีสาร สบู่ต่างๆก็ต้องดูแลแบบที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองที่จะชะความมันออกจากใบหน้ามากเกินไป และทำความสะอาดผิวต้องสะอาดด้วย สะอาดหมดจดแต่ไม่แรงนะคะ รวมไปถึงขั้นตอนการบำรุง ถ้าเกิดว่าจะตอบโจทย์คนที่เป็นฝ้า คุณก็หาสารสกัดที่เป็นธรรมชาติ ดูแลเรื่องของการลดเม็ดสีเมลานิน อันนี้ดูส่วนประกอบก่อนการตัดสินใจได้ไม่เอาแบบสารแรงหรือว่าไม่มีสารประกอบ อันนี้ต้องบอกเลยว่าพอพลิกมาไม่เจอเลยว่าส่วนผสมใส่อะไรบ้าง ก็ไม่ควรใช้ ไม่มีเลขอย.ก็ไม่ควรใช้ ไม่มีแหล่งผลิตก็ไม่ควรใช้ อันนี้ถือว่าอันตรายหรือว่าติดต่อผู้ขายไม่ได้ ขายครั้งเดียวจบหายไปเลย ก็อันตรายเช่นกัน รวมไปถึงขั้นตอนนอกเหนือจากคุณจะต้องล้างหน้าแล้วบำรุงแล้วการกันแดดถือว่าจำเป็นมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเน้นแต่ลดฝ้าแต่ไม่ให้ความจำเป็นกับการป้องกันผิวจากแสงแดดอันนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เป็นสาเหตุหลักที่กระตุ้นเรื่องของฝ้ามันขึ้นมาเนี่ยก็คือเรื่องของแสงแดด แสง ยู วี แสงสีฟ้าก็คือแสงจากพวกไฟนีออนแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ไอทีทั้งหลายโน้ตบุ๊กมือถือคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่เตาหน้าเตาไอร้อนๆที่เราทำกับข้าว พวกนี้กระตุ้นฝ้าได้หมด ถ้าเราเข้าใจเราจะต้องทากันแดดทุกวันสม่ำเสมอในปริมาณที่ถูกต้องด้วย หลายท่านบอกทาทุกวันนะ แต่ปริมาณไม่ถูกก็เท่ากับว่ามันไม่ได้ป้องกันผิวจากแสงแดด วิธีที่ถูกนะคะ ถ้าเป็นแบบครีมคุณทาไปเลยสองข้อนิ้ว และทาก่อนออกแดดตอนเช้าต้องทาทันที ระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมงก็ให้ทากันแดดซ้ำไปด้วยนะคะ เพื่อป้องกันผิว เพราะไม่มีกันแดดชนิดไหนสามารถจะกันดาวยันยาวๆได้ตลอดวัน อันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆที่เราให้ และข้อที่สองนะคะ นอกเหนือจากการที่เราดูแลเรารู้ละไม่ใช้ครีมมีสาร และใช้สิ่งดีๆ ก็ต้องกลับมาดูแลที่สุขภาพของเรา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยทิ้งเลยเกียร์ว่างเลยนะดูแลซื้อของแบบโอ้โหบำรุงชนิดหลักหมื่น แต่นอนหลับไม่เพียงพอ กินอาหารไม่มีประโยชน์ ดื่มเหล้า หรือแม้กระทั่งไปทำร้ายตัวเองนะคะ ด้วยการที่คุณเนี่ยโหมทำงานหนักมากๆ ไม่เคยมีเวลาพักผ่อน ไม่ดูแลตัวเองอย่างดีพอ น้ำก็ไม่ดื่มด้วย หรือดื่มน้อยมากๆ ดังนั้นพวกนี้เนี่ยส่งผลต่อผิวนะคะ ลองปรับพฤติกรรมอะไรที่ดีหลายๆคนรู้แล้ว แต่ลองปรับดูค่ะ ช่วงนี้กลับมารักตัวเองให้มาก สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น และข้อที่สามนะคะ พยายามอย่าเครียดค่ะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นด้วย มีพลังบวก มีกำลังใจกับตัวเองในการดูแลผิวนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากเคที่ค่ะ และทุกคนก็จะดูแลฝ้าได้อย่างปลอดภัย เห็นผล และ
快手，看见每一种生活。